สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ โอ้ จารย์ปอนครับ ขูดลงมาลูกพี่ อุ้ย ลูกรังไหม มีลูกรังนะเนี่ย เล่นสระเก่าครับจารย์ นะ ขุดเอาแนวกันครับ ทำไมน้ำออกวะ นิดนึง นี่ โอ้ ได้กบบักสองโตไหม พอได้ป่น นี่ก็ยาวเลยครับ สระลูกนี้ยาวเป็นคลองเลยครับ ดินเยอะนะเนี่ย ว่าน่าจะน้ำไม่พอใช้ครับ ต้องลอกออกอีกครับ แต่ข้างล่างยังไม่รู้ว่าดินแข็งไม่แข็งครับ ตอนนี้ยังอยู่ชั้นโคลนอยู่เลยครับ หกล้อไม่อยู่ก็แต่งๆไปครับ หกล้อมาก็จ้วงใส่จ้วงใส่อย่างเดียว เอาไว้ยืนครับ ต้นมะพร้าว <laughs> เดินแทงแนวกันครับ นี่ โจ้ย โอ้โห มื่นวะ โอ้ พี่น้องเอ้ย ลื่น <laughs> เกือบตกสระวะ โอ้ กำ ดินเยอะนะเนี่ย บ่อลูกนี้ครับ โคลนพวกนี้เดี๋ยวเอาไปมิกขายให้หมดครับ <laughs> มิกขายให้หมด แต่จงบอกว่าไม่ให้เหลือแน่นอนครับ <laughs> โอ้ ขายดีขนาดครับ แถวนี้เขาขี้โคลนเขาก็เอาเหรอ เราขึ้นไปดีกว่า จารย์ปอนจกหัวเฮา